และโดยสัจจะเราได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานลงมาและเพื่อสัจธรรม ไม่ว่าจะโดยเป็นข้อใช้หรือว่าข้อห้าม จะเป็นสัญญา ให้ได้เข้าสวรรค์ หรือสัญญาให้เข้านรกก็ดี พระคัมภีร์อัลกุรอานจึงได้ มีลงมา ซึ่งสัจธรรมเหล่านั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย โอ้มุฮัมมัด เราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออะไรนอกจากให้เป็นผู้ แพร่ ข่าวดีแก่บรรดาผู้มีศรัทธา ให้เกิดความปลื้มใจได้ว่าจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ และเป็นผู้ตักเตือน ชนผู้ไร้ศรัทธาให้มีความหวาดกลัวในการเข้าสู่ ขุมนรกเท่านั้น ทั้งอัลกุรอานนั้นเราได้แยกประทานลงมาเป็นระยะระยะเป็นเวลาถึงยี่สิบหรือยี่สิบสามปี เพื่อเจ้าจะได้อ่านให้ปวงชนฟังอย่างบรรจงและเชื่องช้า อันจะย่อมให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาแห่งอัลกุรอานและเราได้ดล อัลกุรอานทยอยกันลงมาทีละเล็กทีละน้อยตามสถานการณ์อีกด้วยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับเกี่ยวกับคัมภีร์อัลกุรอานนะครับวันนี้เราก็มา อ่านมาศึกษามาพัฒนาความรู้ของตัวเองนะครับในเรื่องของอัลกุรอานนะครับจากบทความของกุตบะห์ นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีฮัสซะอิบาดะฮูลิอะดาอิดีนิลอิสลามอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมะลิกุลอัลลาม อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮูอัชรอฟุลอานะมอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิลลซีนะบะซะลูอันฟุซะฮุมอิลาซะบีลิลค็อยริวัลอินอาม อัมมาบะดูฟะยาอัยยูฮัลมุอ์มินูนอูซีกุมวะอียายะบิตะกวัลลอฮิวะตออะติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูน ครับอันนี้ก็จะเป็นบทความในเรื่องของอัลกุรอานนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเตือนตัวเราเองนะครับ ก็บอกว่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งทั้งหลายและก็มีความศรัทธาต่อคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเราชาวมุสลิมเนี่ยจะต้องมีความศรัทธาต่ออัลกุรอานด้วยนะครับ ตามหลักการศรัทธานะครับมี ห้าประการ หกประการนะครับ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลกุรอานได้ทรงพระองค์ได้ทรงประทานมาให้เป็นเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ เรามีเวลาศึกษาวิชาการทางศาสนากันคนละไม่มากนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะได้สะสมผลบุญกุศล เพื่อประดุงราคาค่าตัวของเราในวันอาคิเราะห์นะครับในวันอาคิเราะห์ก็มีเหลืออยู่น้อยนะครับ ก็มีมุสลิมจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับที่เขาเหล่านั้นมีความวุ่นวายอยู่กับความสุขความสนุกสนานบนทางโลก มากนะครับ แต่มีเวลาเหลือให้กับตัวเองที่จะสนใจพัฒนาการดำเนินชีวิตตามบัญญัติของศาสนานั้นน้อยนะครับ คือแม้แต่ตัวเรานะครับเราไม่ต้องไปดูคนอื่นนะครับดูตัวเราเองนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีกิจกรรมทางด้าน เกี่ยวกับการทำความดีนะครับน้อยน้อยมากๆนะครับเราก็สารวนกับการทำมาหากินนะครับ ทั้งทั้งที่เราแต่ละคนกล่าวออกมาว่าเรานี้มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในเรื่องของการตอบแทนผลงานของเราในวันอาคิเราะห์ แต่ทั้งทั้งที่พูดออกมาอย่างนี้นะครับกล่าวออกมาอย่างนี้แต่ก็มีอีกหลายๆคนนะครับก็ไม่สนใจสนองพระบัญชาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการละหมาดฟัรดูห้าเวลา และก็ไม่ระวัดระมัดระวังในเรื่องของการหาริสกีหารายได้ที่มีความฮาลาลนะครับไม่สนใจศึกษาหาวิชาความรู้ทางด้านศาสนา พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานมานะให้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั้นมีมุสลิมหลายๆคนนะครับก็เคยอ่านจบเคยตัมมัดอัลกุรอานแต่ไม่เคยศึกษาหรือไม่เคยหยิบมาอ่านเลยนะครับหลังจากบางคนก็บอกว่าตัมมัดตัมตัมมัดทำพิธีตัมมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัมมัดอยู่นั่นนะครับไม่ได้มาหยิบมาอ่านเลยนะครับ แต่เราก็อ่านหนังสือประเภทอื่นกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนวนิยายหนังสือทางโลกอ่านหนังสือ พิมพ์รายวันรายสัปดาห์จนนับไม่ถ้วนนะครับหรือเรา ทุ่มเทเวลาให้กับโทรศัพท์มากมายนะครับแต่กับอาคัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสอนมาสั่งมาแนะนำในการดำเนินชีวิตนะครับเราไม่เคย ที่จะเรียนรู้ไม่เคยที่จะอ่านความหมายไม่เคยที่จะหยิบมาอ่านนะครับไม่รู้รายละเอียดเรื่องใช้ไม่รู้รายละเอียดเรื่องห้ามนะครับประวัติชีวิตตลอดจนการเผยแพร่ศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดารอซูลท่านอื่นๆตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัมนะครับ ตลอดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่มาปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอานหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์นะครับคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเราก็มีอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ด้วยกันนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทยอยประทานมาให้แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นระยะเวลาถึงยี่สิบสามปีนะครับยี่สิบสามปีด้วยกันนะครับ มุสลิมมุสลิมจำนวนมากนะครับไม่รู้เพราะไม่ได้เรียนไม่ได้สนใจในวิชาในเรื่องของคัมภีร์อัลกุรอานนะครับหรือบางคนเรียนแล้วแล้วก็เรียนไปเลยนะครับเรียนแล้ว เก็บไว้ที่นั่นนะครับเก็บไว้ที่เรียนนะครับไม่ได้เอานำมาติดตัวมาคิดกลับมาอ่านนะครับ เรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและก็น่าเสียใจนะครับเราได้เกิดมาเป็นมุสลิมทั้งชีวิตคัมภีร์อัลกุรอานที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้มาเป็นคุณประโยชน์แก่เราโดยเฉพาะ โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าเรากลับไม่สนใจไม่ใยดีนะครับหลายคนตายไปโดยที่หมดสิทธิ์ที่จะรู้หมดสิทธิ์ที่จะได้ประโยชน์อันทรงคุณค่าจากมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วอย่างนี้จริงหรือที่ที่ว่าเรานั้นมีความภาคภูมิใจที่เรานั้นได้เกิดมาเป็นมุสลิมนะครับเราแต่ละคนไม่มีทางที่จะเกิดมาแก้ตัวใหม่นะครับในโลกของอาคิเราะห์จะมีสิทธิ์เกิดมาอีกทีก็เมื่อฟื้นคืนชีพนะครับมารับการตัดสินมารับการตอบแทนเกิดมารับทราบว่าเราจะต้องไปนรกหรือจะได้ไปสวรรค์นะครับ ในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อันบานีอิสราเอลอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันนี้ขอขอเป็นแว่นนะครับเนื่องจากว่าแว่นที่ใส่นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิลฮักกิอันซัลนาฮุวะบิลฮักกินะซะลาวะมาอัรซัลนากะอิลลามุบัชชิรอวะนะซีรอนะครับ ในอายัดนี้นะครับก็จะมีใจความว่าอย่างไรนะครับ และโดยสัจจะนะครับเราได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานนะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัมภีร์อัลกุรอานลงมา และเพื่อสัจธรรม ไม่ว่าจะโดยเป็นข้อใช้หรือข้อห้ามจะเป็นสัญญา ในกุรอานก็จะเป็นสัญญาด้วยนะครับว่าจะคนนี้จะได้ให้เข้าสวรรค์หรือสัญญาว่าจะเข้านรกก็ดีนะครับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจึงได้มีลงมาซึ่งสัจธรรมเหล่านั้นนะครับ สัจธรรมซึ่งความดีความชั่วนะครับสัจธรรมว่าด้วยสัญญาการเข้าสวรรค์การเข้านรกนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับซึ่งเป็นสัจธรรมที่เหมือนกับว่ารัฐถ้าเป็นคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับไม่เหมือนรัฐธรรมนูญไทยนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับตามสภาวะแต่คัมภีร์อัลกุรอานนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงในกฎสภาวะต่างๆนะครับ โอ้มุฮัมมัดเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออะไรนอกจากให้เป็นผู้แพร่ข่าวดีแก่บรรดาผู้มีศรัทธาให้เกิดความปลื้มใจว่าจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ และก็เป็นคนที่ตักเตือนสำหรับผู้ที่ไม่ได้ศรัทธานะครับให้คนเหล่านั้นมีความหวาดกลัวในเรื่องของการเข้านรกนะครับ บะกุรอานัน นะครับเปลี่ยนเว้นนะครับเนื่องจากว่าไม่มีความ บะกุรอานันฟารกนาฮูลิตะกรอฮูอะลันนาซิอะลามุกซิวะนัซซันนาฮูตันซีลานะครับ เนื่องจากว่าการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเราก็ต้องมีความมั่นใจนะครับว่า ทุกตัวนะครับเว้น อันนี้มันขยายไม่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 ละเอียดนะครับ ทั้งอัลกุรอานนั้นเราก็ได้แยกประทานลงมาเป็นระยะระยะนะครับเป็นเวลาถึง ยี่สิบสามปีนะครับเพื่อเจ้าจะได้อ่านให้ปวงชนฟังอย่างบรรจงและเชื่องช้ากับจะก่อให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาแห่งอัลกุรอาน และเราได้ดล อัลกุรอานทยอยกันลงมาทีละเล็กทีละน้อยตามสถานการณ์อีกด้วยนะครับ กุลอามินูบิฮิเอาลาตุมินูอิลลัลลซีนะอูตุลอิลมะมินกับลิฮิอิซายุตลาอะลัยฮิมยะกิรู นะยะกิรูนะลิลอัซกอนิสุจญะดะ โอ้มุฮัมมัด เจ้าจงประกาศไปเถิดว่านะครับ พวกเจ้า ใส่สองแว่นเลยนะครับโอ้มุฮัมมัดจงประกาศไปเถิดว่าพวกเจ้าจงศรัทธาเชื่อมั่นต่อพระ คัมภีร์อัลกุรอานนั้นเถิดหรืออย่าเชื่อ อย่าศรัทธาก็ได้นะครับสุดแต่จะเลือกเอาเพราะ จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็ไม่ได้ให้ สัจธรรมแห่งอัลกุรอานเพิ่มความบริสุทธิ์หรือลดความสำคัญลงมาก็หาไม่ แน่แท้ผู้ซึ่งมีคุณวุฒิอยู่ก่อนจากที่พระคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมานั้นเมื่อพระคัมภีร์อัลกุรอานถูกนำมาอ่านให้พวกเขาได้รับฟังพวกเขาก็จะลงกราบแสดงความเคารพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันทีนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับ เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แต่ถ้าเป็นชนรุ่นก่อนที่เขาก่อนประทานคัมภีร์อัลกุรอานเมื่อเขาได้อ่านเขาได้รับทราบในคัมภีร์อัลกุรอานแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบว่าเขาจะลงกราบสุยุดสุญูดทันทีแสดงความเคารพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะยะกูลูนะซุบฮานะร็อบบินาอินกานะวะอดุร็อบบินาละมักละละละมัฟอูลาวะยะกิรูนะลิลอัสกอนิยบกูนะวะยะซีดุฮุมกุชูอา นะครับ พลางพวกเขากล่าวว่ามหาบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ผู้ซึ่ง ผู้ซึ่งจะทรงผิดสัญญาก็หามิได้ ด้วยว่าสัญญาจากพระองค์ ด้วยว่าสัญญาจากองค์พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ที่ว่าจะทรงมอบคัมภีร์อัลกุรอานลงมาก็ดีและที่ว่าจะทรงแต่งตั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นพระศาสนาทูตที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์คัมภีร์โบราณนั้นสำเร็จผลแล้ว พวกเขายัง ก้มลงกราบพลางร่ำไห้อีกด้วยทั้งคัมภีร์อัลกุรอานนี้ ก็ยิ่งทวีความนอบน้อมถ่อมตนแก่พวกเขานะครับ สุเราะห์นี้นะครับ อายัดนี้นะครับก็คือ จะบอกว่า ในคัมภีร์ก่อนๆนะครับเขาก็ระบุว่าจะมีท่านนบีองค์หนึ่งนะครับ จะมีท่านนบีองค์หนึ่งซึ่งชื่อว่ามุฮัมมัด มาเป็นศาสดานะครับเมื่อเขาเหล่านั้นได้มาประสบในคัมภีร์อัลกุรอานเขาก็จะลงกราบนอบน้อมนะครับถ่อมตน จาก จากใจความของท่านซึ่งแปลอายะห์อัลกุรอานนี้นะครับก็แปลโดยท่านอาจารย์ตวนสุวรรณศาสตร์อดีตจุฬาราชมนตรีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับจากอายัดองค์การแห่งอัลกุรอานนี้นะครับขอให้เราแต่ละคนนั้นมีความได้มีความภาคภูมิใจนะครับที่เราได้เกิดมาเป็นมุสลิมได้เกิดมาเลื่อมใสในศาสนาที่เที่ยงแท้ได้เกิดมาเป็นอุมมัตเป็นประชากรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งพวกเราได้รับพระคัมภีร์อัลกุรอานมาเป็นแนวทางนำของชีวิตขอให้เราหาทางขวนขวายศึกษาวิชาความรู้จากใจความแห่งอัลกุรอานซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งคุณประโยชน์อันมหาศาลแก่ชีวิตของเราในดุนยาเพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตตามบัญญัติของศาสนานะครับ เพื่อนๆครับพี่น้องครับวิชาอัลกุรอานนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงประทานให้เรามาอ่านเอาบุญอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าการอ่านมันก็มีคุณประโยชน์มากมายเช่นเดียวกันนะครับนอกจากว่าเราจะอ่านแล้วนะครับ แต่พระองค์ทรงประทานอัลกุรอานมาให้เรานั้นได้ศึกษาใจความนำเนื้อหาเอามาพัฒนาปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นสมกับเป็นที่สมกับที่เรานั้นได้เป็นมุสลิมการที่เราเกิดเทิดทูนให้ให้เกียรติกับอัลกุรอานนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปเล่มหรือเป็นชีตเป็นอะไรนะครับในเกี่ยวกับอายัตกุรอานนั้นนะครับเราให้ความสำคัญให้ความเทิดทูนนะครับ และก็นำเนื้อหาเหล่านั้นมาพัฒนามาปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นสมกับที่เราเป็นมุสลิมนะครับคือเราจะต้องนำเอาพระบัญชาในคำเป็นกุรอานมาปฏิบัติมาดำเนินชีวิตนะครับ ของเรานะครับให้เกิดประโยชน์กับเราสูงสุดนะครับเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินแนวตามแนวทางหลักของอัลกุรอานนะครับ แน่นอนเราก็จะประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้านะครับเราก็หวังว่าตัวเราเองและก็เพื่อนๆนะครับมีความสำเร็จ ความสุขความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้ากันทุกคนนะครับอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิละศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบิฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม